บอกว่าถ้าเรามีเพศสัมพันธ์กับหญิงแบบสอดใส่โดยใช้ถุงยางอนามัยจะมีความเสี่ยงในการติด
อืม
HIV ไหมครับ
ก็ยังมีค่ะเพราะอย่างที่บอกคือมันไม่100%
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้ คุณหมอคะคำถามทาง Facebook ค่ะ ส่งเข้ามา inbox เมื่อสักครู่นี้นะคะ บอกว่าถ้าเรามีเพศสัมพันธ์กับหญิงแบบสอดใส่โดยใช้ถุงยางอนามัยจะมีความเสี่ยงในการติด
อืม
HIV ไหมครับ
ก็ยังมีค่ะเพราะอย่างที่บอกคือมันไม่100%
อืม
ไม่มีอะไรทางการแพทย์ที่100%ตราบใดที่อยู่มีเซ็กก็คือมันมาพร้อมกับความเสี่ยงอ่ะอันนี้คืออยู่ต้องทำใจนิดนึงนะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เป็นความเสี่ยงที่น้อยมากๆแต่ไม่มีใครฟันธงว่าจะไม่ติดเลยมันแค่น้อยมากๆอาจจะน้อยกว่าแบบ1%แต่ว่าอย่างที่บอกคือเนื่องจากมันไม่100%เพราะว่ามันอาจจะมีจากหลายสาเหตุเช่นในสถานการณ์จริงเรื่องของเทคนิคการใส่จังหวะการใส่หรือว่าช่วงก่อนใส่มันก็ยังมีโอกาสที่จะ
อืม ค่ะ อืม
ติดเชื้อ HIV ได้อยู่ดีค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็ดีแล้วที่ใส่ถุงยางอนามัยแต่ว่าถ้าหากว่าไม่สบายใจจ่ริงๆนี่ถ้าหากว่าจะไปตรวจเพื่อดูว่าเอ๊ะเรามีเชื้อหรือเปล่าเนี่ย
ใช
ควรจะไปเมื่อไหร่คะคุณหมอ
ก็สามารถถ้าสมมติว่ามันมีประวัติที่คิดว่าเสี่ยงเนาะสมมติถ้ามีประวัติที่คิดว่าเสี่ยงก็ส่วนใหญ่ก็สามารถไปตรวจได้เลยหรือไปซ้ำอีก1เดือนหลังจากนั้นนะคะเพราะว่าบางช่วงสมมติเราตรวจไวไปมันก็จะเป็นช่วงที่เราอาจจะตรวจไม่เจอได้
ค่ะ อืมอืม
อืม
ค่ะเอาล่ะ